โอเคนะคะ ตอนนี้เรากำลัง มากินกาแฟที่ดอยผาหมีนะคะ ร้านที่ชื่อดังก็คือกาแฟดอยผาหมีนี่แหละที่มี คำล่ำลือว่าทัศนียภาพในการจิบกาแฟเนี่ยสวยงามมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเข้ามาจอดรถที่บริเวณรถสาธารณะ ทางขึ้นไม่ได้ยากนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะยาก แต่ว่าปรากฏว่าทางชันนิดหน่อย แต่ว่ารถทั่วๆไปขึ้นได้นะคะ มีที่จอดอยู่ตรงนี้ แล้วก็บริเวณนี้จะมีร้านกาแฟเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะว่า แล้วเราก็ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาก็ต้องระวังรถด้วยนะคะ เพราะว่ารถขึ้นดอยลงดอยเนี่ยถนนค่อนข้างที่จะแคบอยู่เช่นกัน คือจะเลือกกินได้หลายร้านเลยนะคะ เพราะว่า มันมีเยอะมาก บางคนอาจจะไปกินกาแฟบนนู้นที่มันเรียกว่าอะไรคาเฟ่ มีคาเฟ่อยู่ข้างบนนู้นด้วยนะคะ แต่ว่าที่เราจะมาก็คือร้านนี้ กาแฟดอยผาหมีนะคะ ถึงแล้ว แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย มันยังมีพวกบริการนำเที่ยวต่างๆ มีของขายแถวนี้ด้วยนะคะ คนละ 550 บาท half day trip นี่ไปเที่ยวผาหมีไม่รู้ไปไหนบ้างนะ แต่น่าจะเป็นขึ้นไปที่บนดอย จริงๆ อีกทางเลือกหนึ่งของการท่องเที่ยวถ้ามาเที่ยวแถวนี้มาพักแถวนี้ก็น่าจะมีทะเลหมอกตอนเช้าเหมือนกันนะคะ นี่ไงถึงแล้วค่ะ กาแฟดอยผาหมี มีคนเอารถมาจอดในนี้ได้ด้วยนะคะ ในร้านก็มีที่จอดรถนะคะ นี่ มาชมวิวกันก่อนนะคะ อันนี้ที่จอดมอเตอร์ไซค์จอดจักรยาน แล้วก็ ตรงนี้เป็น ที่ถ่ายภาพนะคะ ดอยผาหมีนะคะ บางคนถ้าเกิดว่าอยากนั่งชมวิวภูเขาเนี่ย ก็มานั่งหย่อนขาตรงนี้แล้วก็ กินกาแฟกันได้เลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศภายในร้าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งกินกัน ที่ร้านเนี่ยก็ รับออเดอร์ ได้อยู่ชั้นล่างนะคะ แล้วก็ขึ้นไปนั่งกินข้างบนได้ แล้วก็มีที่ระเบียง แต่ตอนนี้ฝนตกก็เลย คนส่วนใหญ่ก็นั่งอยู่ในร่มนะคะ มีตรงนี้มีจุดรับออเดอร์ แล้วก็มีพวกกาแฟชนเผ่าขายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ เข้ามาได้เลย นี่นะคะ มีอะโวคาโดขายด้วยนะคะ หลายลูกเลย แล้วก็ อะโวคาโด นี่มีชนเผ่า พูดภาษาด้วยนะคะ ท้องถิ่น อะโวคาโดกิโลละ65 บาท ที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะกาแฟนะ มีอาหารขายด้วยนะคะ เนี่ยอาหารเหนือนะคะ เอาลาเต้
เย็นหรือร้อนครับ
เอา <laughs> เย็นแล้วดี อยากกินทั้งเย็นทั้งร้อนอ่ะ เอาเย็นแล้วกันค่ะ
เอาเย็นนะครับ
ค่ะ เธอเอาอะไร
ครับรับอะไรเพิ่มไหมครับ
คนไม่กินกาแฟ กินอะไรดีโกโก้
โกโก้
เอาไหม
โกโก้อ่ะ
เอาโกโก้
โกโก้เย็น
เย็นหรือร้อน
เย็นเย็น
โกโก้เย็นค่ะ
ครับสองแก้วนะครับ
2 แก้วค่ะ
120 บาทครับ
ขึ้นยังไง ขึ้นทางไหนอะ
ตรงนี้ก็ได้นะนั่งหย่อนขาได้เลยนะเนี่ย
อ๋อ โอเค เราก็มานั่ง ทานกาแฟตรงนี้นะคะ เป็นมุมที่ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็เขาจะให้ป้ายไว้เสิร์ฟ กาแฟนะคะ จริงๆแล้ว ทางขึ้นอยู่ข้างนอก
ไปดูไหม
ไปข้างบนไหม เมื่อกี้ถ่ายหรือยังข้างล่าง เราไปดูข้างบน โอ้มียำผักด้วยอ่ะ น่ากินอ่ะ เอาไหมอ่ะ
ได้
ส้มตำก็น่ากินอ่ะ รากชูอะไรไม่รู้อ่ะ
ก็บอกแล้วว่าอาหารน่ากิน
เราขึ้นไปข้างบนนะคะ เราอยากไปดูบรรยากาศข้างบน เดี๋ยวเราจะลงมาซื้ออะโวคาโดด้วย เราจะไปดูว่าข้างบนบรรยากาศมันจะดีมากแค่ไหนนะคะ เป็นร้านกาแฟที่น่านั่งมากๆเลยใน ความคิดเห็นของเรา ชอบนะคะ ชอบวิว คนก็จะจับจองวิวไปหมดแล้วนะคะ แต่เราก็จะ ดื้อดึง เราก็ยังจะดื้อดึงไปนั่งตากฝนอยู่ดีนะคะ เราหาได้แค่ไม่ เราหาได้แค่ไม่นะคะ เราก็จะนั่งอย่างนี้แหละ ถึงฝนจะตก เราก็จะนั่ง มัน
นั่งเร็ว
มีความน่ากลัวอยู่
นั่งดิ
เอาไว้นี่นะ เอาไว้นี่ เชฟ เธอถ่ายรูปภาพนิ่งให้เราหน่อยได้ไหม เราอยากได้วิว
ได้ครับ
ตอนนี้นะคะ เรานั่งอยู่ ร้านกาแฟดอยผาหมีนะคะ นั่งหย่อนขาลงไปนี่มีความ หวาดเสียวมากเลยทีเดียว เธอ
โอเคนะถ่ายรูปให้ ตรงนี้กาแฟไหนต้องหย่อนขาที่หย่อนขา วิวสวยมากนะจิบกาแฟ โอเคหันหน้ามา
ของที่นี่เลยค่ะ
ปลูกที่เชียงราย
ปลูกที่ดอยผาหมีเลยค่ะ
ไร่อยู่ไหนคะ
ไร่จะอยู่ข้างบนนู่นนะคะ
ไปดูได้ใช่ไหม
มันไกลนะคะ
ใช่เหรอคะไม่เป็นไร
ค่ะ
ค่ะก็จากที่สัมภาษณ์เขามา
โอเค
จากการที่เราสัมภาษณ์เขามานะคะ นี่กาแฟมาเสิร์ฟแล้วนี่คือลาเต้เย็นค่ะ อันนี้ช็อกโกแลตเย็น คือเมล็ดกาแฟที่เขาใช้ก็คือเมล็ดกาแฟที่ปลูกจากที่ดอยผาหมีเลยนะคะ คืออยู่ห่างจากตรงนี้ไปพอสมควรก็คือบนดอยนี่แหละดอยผาหมีนะคะ นี่คือเราก็เลือกที่นั่งที่มันเห็นทัศนียภาพของดอยสวยมากเลยนะคะ ซึ่งหาที่ไหนไม่ได้แล้วแหละในประเทศไทย ในราคากาแฟสองแก้วนี้ก็คือ120 บาท คือแก้วละ60 บาท มาชิม ใช้ได้นะคะ
ใช้ได้นี่คืออร่อย
ใช้ได้ก็คือ ก็อร่อยแต่ว่ามันหวานไปนิดนึง คือจริงๆอ่ะ expect ว่าจะได้กลิ่นกาแฟมากกว่านี้แต่นี่นมมันกลบ
อ๋อ
แต่ว่าถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยแหละ